ทางภาระจำยอมเมื่อจดทะเบียนแล้วจะมีโอกาสระงับไปหรือไม่ ด้วยทางภาระจำยอมนั้นก็คือที่ดินของเรานั้นเราต้องจำยอมให้บุคคลอื่นหรือเจ้าของที่ดินอื่นนั้นใช้ทางในที่ดินของเราเป็นทางภาระจำยอมคือเราต้องยอมรับกรรม บางอย่างกรรมก็คือเราต้องยอมให้บุคคลอื่นนั้นใช้ ทางในที่ดินของเราแต่เมื่อเขาใช้ทางในที่ดินของเราแล้ว และ ได้จดทะเบียนภาระจำยอมโดย เราสมัครใจที่จะไปจดด้วยกันหรือโดยคำพิพากษาของศาล เมื่อบุคคลอื่นหรือเจ้าของที่ดินอื่นนั้นเขาใช้ทางในที่ดินของเราต่อมา บุคคลอื่นนั้นเขา มีทางออก ไปสู่ทางสาธารณะทางอื่น ไม่ว่าเขาจะไปซื้อที่ดินแปลงอื่นมาหรือมีบุคคลอื่นซึ่ง ใกล้กับทางสาธารณะมากกว่าเขาเจ้าของที่ดินนั้นเขาใช้ทางอื่นเป็นทางออกสู่ทางสาธารณะแล้วเขาไม่ได้ใช้ทางภาระจำยอมนี้อีกต่อไป หากเขาไม่ได้ใช้ทางภาระจำยอมในที่ดินของเราอีกต่อไป เป็นเวลาระยะเวลาเกินกว่าสิบปี ภาระจำยอมนั้นก็ระงับไปหรือย่อมสิ้นไปโดยกฎหมายนะครับ แต่เมื่อมันระงับหรือสิ้นไปแล้วเราก็ต้องไปร้องขอให้เพิกถอนทางภาระจำยอมนั้น นี่คือสิ่งที่เจ้าของที่ดินนั้นจะต้อง กระทำเพื่อให้ภาระจำยอมนั้นสิ้นไปหรือระงับไปตามกฎหมายนะครับ เรื่องภาระจำยอมหรือทางจำเป็นซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากเราจะฟ้องทางจำเป็นอย่างไรเราจะฟ้อง ทางภาระจำยอมอย่างไรหรือทางจำเป็นหรือทางภาระจำยอมนั้นนั้นระงับไปเมื่อใดเราจะต้องทำอย่างไรต่อหากท่านมีปัญหาโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาทุกคนครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away.